ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วสำหรับ Mazda สามคันนี้มีปัญหาเรื่องไฟหน้าใส่หลอดไฟ แอล อี ดี มาแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องพัดลมนะฝุ่นจะเข้าในส่วนของพัดลมได้นะครับ เพราะว่าข้างหลังมีการเจาะในส่วนของลูกยางกันฝุ่นไปนะครับตอนนี้กลับมาใช้หลอดเดิมแล้วนะฮะทำการตั้งไฟใหม่หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาดูเรื่องของแสง ตอนนี้อาจจะไม่สวยเรื่องของแสงเพราะแสงเป็นสีเหลืองของเก่าที่นำมา แอล อี ดี จะเป็นสีขาวนะครับเรามาดูนะครับ ขอไฟหรี่ครับ ไฟหรี่เป็นปกตินะฮะ ก็สีเหลืองปกติอันนี้นะฮะ ถ้าอยากให้สวยก็สามารถเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ได้ครับ ให้เป็นสีขาวได้ เอาไฟหน้าครับ ไฟหน้าเป็นหลอดเดิมนะฮะ อันนี้อาจจะดูไม่สวยงามแต่เหมาะสมกับการใช้งานทั่วไป เช่นพวกภูมิอากาศประเภท ที่มีหมอกมีฝนในช่วงนี้นะ โอเค โอเค สักครู่นะครับ ผมขอปิดไฟนิดนึงมันสว่างไปแล้ว
แล้วปิดแล้ว
เอาไปเลยเหรอ โอเคครับพี่ค่ะ โอเค ขอไฟสูงครับ โอเค ไฟสูงก็ได้ดับเลยโอเค ก็เรียบร้อยครับกับการ แก้ไขเรื่องของ ไฟนะฮะ ซึ่งข้างนี้จะมีข้างขวามีปัญหาเรื่องของสายไฟขาดในนะครับ ก็แก้ไขไปเรียบเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอเค ปิดไฟหน้าครับ ขอไฟตัดหมอกนิดนึงครับ โอเคครับ ทุกอย่างมาเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling.
ครับสวัสดีครับลูกค้านำ Mazda สาม มาทำการตั้งระดับไฟหน้าใหม่โดยการเปลี่ยนหลอดใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาดูแสงเดิมนิดนึงครับ ขอไฟหรี่ครับ อ่าปิดไฟตัดหมอกหน่อยครับ ขอไฟหน้าครับ ไฟหน้าตรงนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ใส่หลอดไฟ แอล อี ดี มาใหม่นะครับ ซึ่งปัญหาคือมองไม่เห็นทางนะครับ ลูกค้าบอกฟุ้งกระจายมากนะครับ เห็นไหมครับแทบจะมองไม่เห็นทางเลยนะครับ ขอไฟสูงครับ ไฟสูงก็เห็นไหมครับ เฉเบี้ยวนะครับ โอเคครับ โอเคครับเบื้องต้นก็ ทำการเปลี่ยนหลอดไฟใหม่นะครับ เปลี่ยนไฟสูงครับ เปลี่ยนไฟต่ำไหมครับถ้ามองไม่เห็นเลยนะครับ โอเคแค่นี้ครับโอเคครับดำเนินการแก้ไขได้เลยครับ